เมื่อกี้ความเสียหายของไตแบบนั้นมาแบบฉับพลันบ้างครับแบบเมื่อกี้แบบเรื้อรังนะอันนี้แบบฉับพลัน acute kidney injury นะครับ acute แปลว่า ฉับพลันรวดเร็วเหมือน acute ต่างๆนะครับภาวะของทางที่เป็นฉับพลันในหมอก็จะเรียก acute นะฮะ เพราะว่าไตเฉียบพลันนะครับถูกนิยามเมื่อการทำงานไตลดลงฉับพลันเลยนะครับอาจจะเกิดจากสารพิษเกิดจาก การกระเทือนอุบัติเหตุนะครับก็เมื่อเราเกิดภาวะแบบนี้นะครับปุ๊บเนี่ยก็จะมีค่า Criatinin หรือค่า Bun ในเลือดฉับพลันขึ้นเลยนะครับจะสะท้อนว่าทำงานหยุดการทำงานของไตหยุดนะครับแล้วเกิดการล้มเหลวในการขับของเสียออกไปนะครับซึ่งจริงๆแล้วทางการแพทย์ก็บอกว่า กระบวนการนี้จริงๆนอนพักฟื้นอยู่เฉยๆเนี่ยก็อาจจะดีขึ้นนะครับภายใน1อาทิตย์บ้าง2อาทิตย์3อาทิตย์หรือ4อาทิตย์อยู่ ควบคุมไม่ได้แล้วแต่คนนะครับแต่ฟูคอยแดนก็ช่วยนะครับในการ ช่วยภาวะตรงนี้ได้นะครับศึกษาของผลของฟูคอยแดนช่วยลดในการทดลองนะช่วยลดความเสียหายที่เกิดจากไต เขาเรียกว่าเสื่อมแบบเฉียบพลันนะครับโดยเขา มีการที่ตัวน่าจะมาจาก นี่น่าจะเป็นการ ทดสอบนะครับในหนูมั้งครับเพราะว่ามีการฉีดอะไรบางอย่างนะครับเนี่ยไกลซูรอลอันนี้ก็คือน่าจะฉีดเพื่อทำให้ไตมันเสื่อมเหมือนใส่สารพิษเข้าไปอ่ะได้มีการฉีดเข้ายาเข้าช่องท้องผมว่าน่าจะเป็นช่องท้องหนูนะไม่ใช่น่าจะคนนะเพราะว่ามันผิดจริยธรรมถ้าฉีดยาของพิษใส่คนนะครับมีการฉีดยาเข้าช่องท้องสัดส่วนเท่านี้ที่เท่านี้นะฮะ F10 11.0 นี่คือปริมาณที่เขากำหนดนะครับแล้วก็ปรากฏว่าพอใช้ฟูคอยแดนนะอ๋อเมื่อมีการฉีดไอ้ตอนนั้นแล้วก็มีการฉีดฟูคอยแดนเข้าไปนะครับ เข้าช่องท้องเอาฟูคอยแดนฉีดเลยนะครับเห็นอะไรไหม มีการฉีดฟูคอยแดนเข้าไปนะครับลดระดับ BUN และ Criatinin ได้และลดน้ำหนักไตได้อย่างมากนะครับ โดยน้ำหนักตัวอย่างปกติระดับกลูโคสในเลือด ปกตินะครับสัดส่วนฟูคอยแดนที่ F 1.0 นี่เป็นการบำบัดที่มีประสิทธิภาพสำหรับภาวะไตแบบเฉียบพลัน โดย การวิจัยนี้ใช้การฉีดคือฉีดของเสียเข้าไปฉีดสารพิษเข้าไปเพื่อให้ไตเสียหายแล้วก็ ฉีดฟูคอยแดนเพื่อฟื้นฟูนะครับน่าจะทดลองในหนูแหละคนไม่น่าจะผ่านนะครับ ยาที่วิทยานะครับของภาวะเสียหายของไตแบบเฉียบพลันเนี่ยก็เรารู้ว่าเกิดจากหลอดเลือดตีบเช่นคนที่เป็นหลอดเลือดตีบบางทีมันเป็นตีบที่ขั้วไตนะครับหรือเส้นเลือดใหญ่ ที่จะไปเลี้ยงไตอย่างเงี้ยนึกภาพนะครับว่าเฮ้ยเลือดมันไปเลี้ยงไตไม่ได้ไตมันก็จะช็อกนะครับทำงานไม่ได้ความเสียหายจากอนุมูลอิสระนะครับการตายของเซลล์ สิ่งเร้าเกิดการอักเสบแบบเฉียบพลันการบาดเจ็บจากการขาดเลือดเฉพาะที่นะครับความแก่ชราบางทีอยู่คนแก่บางทีก็อยู่ก็ไตวายเฉียบพลันก็มีนะครับ แต่ว่ามีบางรายที่อยู่ฟื้นตัวได้ภายใน 2-3 อาทิตย์กลับมา เพราะว่าไตวายเรื้อรังคือเป็นไตเสื่อมอยู่ๆก็ไตวายเฉียบพลันก็มีเหมือนกันเช่นไตวายไตเสื่อมแบบเรื้อรังเช่นอาจจะ80เหลือ70 60 50อยู่ๆก็ปึ้งก็ ต้องไฟฟอกเลยอะไรเงี้ย แต่อยู่ก็ฟื้นมาปึ้งกลับมาที่40ได้อะไรอย่างเงี้ยคือก็จะมีเหมือนกันนะครับ เป็นโรคหัวใจก็ เป็นเหมือนกันเบาหวานอันนี้เบาหวานนี่ตัวดีเลยเบาหวานนี่ทำให้ไตวายได้ทั้งแบบเรื้อรังแล้วก็แบบเฉียบพลันด้วยนะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อสลายก็มีเหมือนกันดังนั้นอันนี้เป็นไงหนูที่เป็น AKI นี่เป็นการวิจัยจากในหนูนะครับมักประสบภาวะกล้ามเนื้อลายสลายเกิดจากความเสียหายอนุมูลอิสระที่ไตกำเริบและความเสียหายในโครงสร้างเซลล์ในไตหนูเพราะฉะนั้นแปลว่าไตวายเฉียบพลันถ้าใช้ฟูคอยแดนฉีดเข้าไปปุ๊บ ขึ้นเลยนะครับ ศึกษาผลลัพธ์ของฟูคอยแดนยับยั้งการตายของเซลล์ได้ช่วยลดการออกฤทธิ์ นะครับของ MAPK นะฮะอันนี้ต้องไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับน่าจะเป็นการทำงานอะไรในไตนะครับโดย ผลของการฉีดฟูคอยแดนเข้าไปก็แล้วแต่โดสนะครับจบไปแล้วของไตเรื้อรังโทษไตแบบเฉียบพลันนะฮะไตเรื้อรังใช้เฉียบพลันและเป็นมากที่สุดและเป็นมากๆเลยในไทยก็เป็นเยอะนะครับคือกลุ่มที่เรียกว่าเบาหวานลงไตนั่นเอง